สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอวันนี้เราจะทำข้าวต้มผัดไส้กล้วยน้ำว้าแล้วก็จะมีถั่วแดงด้วยนะคะ วันนี้เรามีใบตอง เราจะใช้ใบตองห่อ ใบตองเราซื้อมาเราเหลืออยู่นะคะ อันดับแรกเราก็จะใส่กะทิลงไป แล้วเราก็จะใส่น้ำตาลเกลือเล็กน้อยนะคะ ความหวานตามชอบเลย ข้าวเหนียวเราแช่ไว้แล้วนะคะ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะ แช่ด้วยน้ำร้อนนะคะทุกคน แล้วก็ถั่วแดงเราต้มจนเปื่อยก่อนที่เราจะนำมา ก่อนที่เราจะนำมาทำขนมนะคะ ความหวานตามชอบเลยนะคะ ไม่ชอบหวานไม่ต้องใส่นะคะ หวานน้อยก็ใส่น้ำตาลน้อย หวานมากก็ใส่น้ำตาลเยอะนะคะ ความหวานตามชอบนะ ก็จะคนน้ำตาลให้เขาละลาย แล้วค่อยชิมรสนะคะ เราก็จะใส่เกลือเพิ่มลงไปนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ถั่วแดงลงไปนะคะ ที่เราต้มจนเปื่อยนะ ถั่วแดงก่อนที่จะต้มก็นำไปแช่น้ำก่อนนะคะ ให้เขาอืด แล้วเราค่อยนำเขามาต้มให้เปื่อย น้ำกะทิที่เราเชื่อมไว้เนาะ ถ้าใครอยากได้หวานนะคะ อย่าลืมว่า เรามีข้าวเหนียวเนาะที่มีรสจืดนะคะ ก็ใส่หวานเพิ่มเข้าไปนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำข้าวเหนียวที่เราแช่น้ำไว้นะคะ นำมาผัด นำกะให้พอดีนะคะ ผัดจนห้วนนะคะ ผัดจนข้าวเหนียวอืดตัว แล้วก็น้ำกะทิห้วนนะคะทุกคนข้าวเหนียวนี้เราใช้สาม สามแก้วนะคะ แก้วไซส์กลางขนาดนี้เนาะ ใช้สามแก้วเลยนะคะ เราก็จะผัดข้าวเหนียวนี้ไปจนกว่ากะทิจะห้วนนะคะ กะทิจะห้วนนะถ้าเราไปตัดต่อคลิปเราอาจจะ speed คลิปหน่อยนะคะ เพื่อทำให้คลิปไวนะ บางคนเขาไม่อยากดูนานนะคะ เขาอยากดูแบบรวบรัดตัดตอนนะใช้ไฟปานกลางนะคะ อย่าใช้ไฟแรงเนาะ เดี๋ยวข้าวเหนียวมันจะไหม้ คนไปจนกว่าน้ำกะทิจะยุบตัวลง หม้อนึ่งของเราก็เตรียมไว้นะคะ ขณะนี้ใกล้จะได้แล้วนะคะทุกคน พยายามคน อย่าให้เขาติดก้นหม้อ เดี๋ยวเขาจะไหม้ติดก้นหม้อ ผัดไปอีกสักหน่อยนะคะ ให้เขาแบบเหนียวกว่านี้เนาะ เวลาเราห่อมันจะได้ไม่ลำบากนะคะ ข้าวมันจะได้ไม่ไหลออก แล้วเราจะยกพักไว้นะคะ ให้เขาเย็นตัวลงเนาะ แล้วเขาจะอืดขึ้นมาอีกค่ะ เวลาเขาเย็นตัวลง พยายามคนนะคะ อย่าให้เขาติดหม้อ กลิ่นไหม้บางตัวก็ไม่ได้ชวนให้น่ากินนะคะ ปิดไฟขนาดนี้นะคะ ปิดไฟแล้วปล่อยไว้เขาเย็นตัวนะคะ เดี๋ยวเขาจะอืด เขาจะหนึบกว่านี้ค่ะ แล้วเขาจะเกาะตัวกัน เราจะพักเขาไว้ให้เย็นตัวนะคะทุกคน เดี๋ยวเราค่อยทำการห่อ หลังจากนั้นเราจะมาผ่ากล้วยน้ำว้าอย่างละครึ่งนะคะ ตอนนี้หม้อเขาก็ยังร้อนอยู่เนาะ เราก็พยายามคนนะคะ เพื่อไม่ให้เขาติดก้นหม้อเนาะ หม้อก็ยังมีความร้อนอยู่ จะเป็นกล้วยน้ำว้าที่เราผ่าครึ่งไว้นะคะ แล้วก็จะเป็นข้าวเหนียวผัดที่เย็นตัวลงเนาะ เขาอืดขึ้นนะคะทุกคน แล้วก็จะเป็นใบตองที่เรานำไปตากแห้งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการห่อเนาะ เราจะมาทำการห่อนะคะ อย่าลืมทำความสะอาดใบตองนะคะทุกคน หลังจากนั้นเราจะห่อเป็นแนวขวางนะ ใบตองก็ไม่ได้สมบูรณ์นะคะทุกคน ใบตองซึ่งเขาแช่แข็งมาเนาะ มันก็จะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ ห่อเท่าที่ห่อได้นะคะทุกคน ก็ห่ออย่างนี้เนาะ นะคะ เนี่ย หลังจากนั้น อู้ รู้สึกว่าจะเยอะไป สมมติว่าเราห่อสวยนะคะทุกคน <laughs> สมมติว่าเราห่อสวยเนาะ เราอย่าทำแรงนะคะ เพราะว่าใบตองค่อนข้างกรอบมากๆ ถ้าไม่อยากให้ใบตองกรอบนะ เราแนะนำให้ทุกคนนำไปลนไฟนะคะ เนี่ยนะ สมมติว่าเราห่อสวยนะคะ สมมตินานไหม เฮ้ย นะ สมมติว่าเราห่อสวย ห่ออันที่สองนะคะ ใบตองกรอบไป ยังไงก็ต้องห่อนะ แล้วก็ใส่ด้านบนนะคะ นะ เสร็จแล้ว พยายามห่อเข้านะคะ อย่าทำเขาแรงนะคะ ทะนุถนอมใบตอง <laughs> ทำน่าสงสารมากเลยนะ ทำน่าสงสารมากเลยทุกคนเอ้ย Yes honey.
What is that?
Oh, the water flushing. Yeah.
Water, son. Oh no!
อ่าฮะ
It's a house your water today.
โอเค baby โอเค นี่นะคะทุกคน
Okay.
โอเค เนี่ยค่ะ ห่อยังไงก็ได้ค่ะ ไม่ให้มันปิ้นออกมาเนาะ เราก็ห่อเสร็จแล้วนะคะทุกคน เตรียมรอนึ่ง ตอนนี้กำลังตั้งหม้อให้เขาเดือดอยู่นะคะ ให้เขาร้อนนะ เดี๋ยวเราค่อยนำลงไปนึ่งนะคะ ก็ได้หลายห่ออยู่นะคะ สมมติว่าเราห่อสวย เราก็จะเวียง เรียงไว้ลักษณะอย่างนี้นะคะ เรียงรายไว้ลักษณะอย่างนี้เนาะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำการปิดฝาหม้อ ให้เขาได้ระอุนะคะ แล้วแล้วก็นึ่งเสร็จแล้วนะคะทุกคน ไปหนึ่งชุด เหลืออีกหนึ่งชุดนะคะ เดี๋ยวข้างในกัน อู้กำลังร้อนเลย ไอ นี่ค่ะทุกคน น่ากินเลยค่ะ สุกแล้วนะคะ สมมติว่าเราห่อสวย สมมติว่าเราทำได้น่ากิน น่ารับประทาน สมมติทุกๆอย่าง ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ มาให้กำลังใจรับชมคลิป อืม อร่อยมากค่ะ อร่อยมากๆ อืม ดู อืม กล้วยด้านในนะคะ